สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ตอนนี้เราอยู่กับน้องพลครับ อาจารย์พลมือกีตาร์ แล้วก็
ครับ
นี่ครับจะเหลี่ยมมือทำเป็ดครับ
ช่องช่อง ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ ในโตอำเภอ
ตัวเมือง ตัวอำเภอ
ตัวเมืองโกสุมพิสัย อ่าพออาทิตย์จอดเฮ็ดธุระอ่า
ไปซื้อยา
ซื้อยาซื้อยา มื้อนี้เราไปรถ
กำลังมา
อ่า
ส่วนตัว
หลังจากคลิปที่แล้วที่เราว่ารถบัสมันบ่แล้ว นี่คันนี้เป็นรถ ของพ่อพญาอาทิตย์ครับพี่น้องขนของจะเฮากับนั่งสามคนข้างหลังเป็นกระบะข้างหลังก็มันบ่ไกลปานใดประมาณหกสิบกิโล นะครับไป ตอนนี้ก็ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการเดินทางคลิปนี้อาจสิมีลมจังหน่อยครับอย่าว่ากันครับ
ร่วมไลฟ์เปิด
นี่ครับรถมารถพ่ออาทิตย์นะครับมื้อนี้ครับ <laughs> พูนพี่น้องมื้อนี้เห็นเห็นดาราป่ะพี่น้องพูนเพิ่งพูนนั่งอยู่พูน
ที่ผีเผาเลยแล้วเอาอย่าโดนลงมานะอย่าโดนลงมา
พูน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  <laughs> มาจากบุงแล้วมาตัวเดียว
ว่าใจแห้งมาตัวเดียวแม่
มาตัวเดียวพูนเห็นทั้งป้ายว่ามุมป้ายทั้งบน มาจากน่าสิมาจากโกสัมพีครับมาจากบุงลิง มาตัวเดียวโดดๆเลย <laughs> อ่าก็ลิงโกสุม เดี๋ยวเห็นแล้วลิงโกสุมมันนี่
นี่นะยิ่งตัวสุด
ของแท้บ่ได้ของแท้ ตามคุณนะ มื้อนี้ครับพอกันครับบ้านเสือโกกตำบลเสือโกกอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง นี่แหละครับชีวิตหมอลำบ่ได้สวยหรู แต่ว่าสุผมก็บ่ได้ซีเรียสหยังดอกไปได้หมดแม่น
ไม่ได้ซีเรียสใจรักใจรัก
ม่วน
มัน
เพราะว่าตะกี้คิดพ่อสมัยไป เฮ็ดงานก่อสร้างก็นั่งจังซี่ล่ะ ไปเก็บบักพริกตะกี้ก็นั่งจังซี่ล่ะยามแลงสิโอ้ยบรรยากาศแต่บรรยากาศคักเลยอาจสิมีลมเลยจังหน่อยพี่น้อง
ผมไม่อยากไปแห้ง คลิปนี้อาชีพกูกูได้จังหน่อย
<laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการเดินทางครับพี่น้อง แล้วสิได้ใส่เพลง มันจะสิบ่บ่ใส่ดอกไปสินะ <laughs> คาดคาดตัดต่อ โอเค เดี๋ยวค่อยมาพอกันพี่น้องครับขออนุญาตเดินทางก่อน อ่าพี่น้องครับตอนนี้เขาอยู่ไสฮึ เขาหอดใจ
ว่าว่าพี่น้อง
แม่นบ่
ไม่รู้อ่อนใจ
อ๋อ เขาหอดใจนี่
ว่าพี่ว่าพี่
เบิ่งป้ายครับ แม่นบ่ฮอดแล้วบ่ว่าพี่
บอกเราแต่พระท่านหอดบ้านนี่
นั่นล่ะบ่หมายถึง
ว่าพระท่านเขาดอก
อันนี้เขาอยู่ไส สิเบิ่งป้ายซะนี่ ยังบ่ฮอดครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆ แม่นบ่
สิบสิบหกงานตัวตายไปแล้ว
วัดน้องแหวว โอเคพี่น้อง อ่าวัดเนี่ยนี่ ยังอยู่ มันยังอยู่เขตอำเภอเมืองนี่นี่พี่
บ้านของแม่นั่ง
บ่ โอ้ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกันต่อ ฮอดแล้วครับพี่น้องฮอดแล้ว
เลยไปอีกเลยตรงไปเลยลองตรงไปอีก
ตรงไปอีกก็ได้พ่อหลังหัน
ตรงไปอีกมันไม่ทางเขาอยู่
บอกเขาว่าบอก
แมน
เออ
ฮอดแล้วครับผมอันนี้เป็นบุญบังซ่าครับผม
บังไฟ
ตรงไปอีกพูนข้ามไปเหรอคุณ
เดี๋ยวลงก่อน
เอา เอ้ยวุฒตรงไปอีก
เอ้ย ว่าตรงไปอีก
ตรงไปนี่ไหมเขาละห้าเนี่ย
เนี่ย
เขาก็ลุกลงเลยตรงนี้คุณมันไม่ช่วยช่วยเขาอยู่
ไปได้ยินบ่
ฮอดแล้วพี่น้อง อู้ เดี๋ยวเอาลงเห็นแล้ว
พูดเขาละห้าคุณ ตรงไปเลยมันมันมันจะมีไส้เขาอยู่ใส่มืออยู่
ไปเลยไปเลยครับไปเลย
มันจะมีไส้เขาอยู่หรอก
ต้นขนของยางไก่
เออมันจะมีทางเขาอยู่
ตลาดนัดบอกมันเป็นตลาดนัดตัวนี้ โอ้พี่น้องทรหดอดทนกว่าสิฮอดครับเฮาฮอดแล้ว
ข้างบ้านนี้ ไอ้ไข่เมื่อ
งาน เวทีกำลัง
เขาแล้วแล้วคนจะรู้ว่าตลาดนัดเป็นแบบใดตลาดนัดก็จะแบบว่าแบบอยู่กันนะน้องครับพัดข้างเส้นนี้ว่าไงประมาณ
บ่บ่ บ่แม่นแล้ว
โอ้คนละนัด
บ่แม่นแล้วคนละนัดแล้ว
เนี่ยสร้อยสร้อยใส่มือไหนบน
แต่อ๋อต้องไปอีกต้องไปอีก ต้องไปอีกครับต้องไปอีก
นั่นไหมอะ
บอกว่า
ข้างหน้าน่ะ
บอกว่าเขาไม่ได้
ว่าอะไรบ่
ไม่หน่อยไม่หน่อยไปเลยครับ ไปไปไป ตันอยู่บ่บ่ตัน เอาอะไรซอยท่านต่อ จี้ <laughs> ตลอดอดทนเดียว เฮ้ยหอดแล้วครับพี่น้องบ้านเสียโกก ถึงแล้วถึงแล้ว
เอามันเลยเอามันเลย
<laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ เลือดตากระเด็นเลย <laughs>
โอ้ยบ่อยากให้แต่พ่อ
หอดแล้วครับพี่น้องบ้านเสียโกกครับ โอ้ จัดใช้นอกบัดนี้
ฮอดบ้านโศกเกลือแล้วครับพี่น้อง
เอาของลงเดี๋ยว พี่น้องโอ้เออ หอดแล้ว ในที่สุดโอ้ย เดี๋ยวเราเขาอยากขนของกัน ขนของซอยพออาทิตย์กันครับเดี๋ยวค่อยมาพอกัน มาพี่น้อง มากันต่อ เดินหน้าและถอยเข้ามาเลยครับ บรรยากาศหลังเวทีตอนนี้ครับ ตรงมาตรงมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นก่อนขึ้นก่อนพ่อหักสายมาเลย ตรงมาไปนี่ตรงมา โอเค
เยียกเยียกเยียกอย่ามา เปิดกระจกให้มันน่ะ เปิดเอากระจกเนี่ยเปิดเส้นเขาด้วยเขาเรียกเถอะเปิดไม่ได้ยินเวลาเขาบอกเออ
<laughs> จริงสวัสดีครับ
รถไผล่ะ
รถพออาทิตย์ครับมาคันนี้แหละซุ่มผม
เหยียบสายไฟบ่
พี่เปาสวัสดีครับ
อ๋อเหมือนพ่อที่เอารถมา
เออให้น้ำมา
ซุ่มผมมานำกันนี่ละ
โอ้มานำกัน
นั่งกระบะมาแมนครับ
มาตุ้มตุ้มก็ยังไม่ยาห่างไม่แท้
ฮะ
จอดหันก็ได้มันจังบ่ขวางทางได้
รถบัส รถบัส เดี๋ยว อะไรเหรอ
แล้วจอดหันละ
พ่อพ่อพ่อ
ขวางทางยาง
พอแล้วพอแล้ว
เออหันละ
เออคือได้เหนือแท้พ่อมาสวัสดีครับ
ขออภัยด้วยพี่น้องอาจจะสั้นในจักหน่อย
พออยู่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ฮอดแล้วครับพี่น้องการเดินทางอันยาวไกลของซุมเฮา ในที่สุดก็ฮอดแล้ว โอเคพี่น้องเดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้อง <sighs> พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง <sighs> ฮอดแล้วฮอดแล้วสวัสดีครับ